Don't stop, don't stop, we're in luck now. Don't stop, there's so much to be found.
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวทั้งหลายนะครับ <coughs> ก็ วันนี้เราจะมา รีวิวเจ้าเคียวนะครับ เคียว ระดับ B หรือเปล่าหรือ A มาดูครับ ค่อนข้างตัวนี้ก็น่าจะแบบ สามารถ test กับคนที่ใช้แกตเตอร์ได้เลยฟรีๆแบบ มันโดนด่าว่าไม่เอาไม่เอานะครับ ได้ฟรีๆเลยนะครับ มีคนเคย เนี่ย ผมเล่นอยู่ดีๆมี แบบขอมากครับ ผมอยู่ไม่ไหวจะเลยออกเซิร์ฟจะเลย ไปถ่ายคลิปนี่แหละครับ ก็ เจ้าเคียวตัวนี้ก็จะ แรงๆนิดนึงนะครับ damage แรงนะครับ damage มันจะแรงนะครับ ให้เราฆ่าไปเรื่อยๆนะครับมาไปรีวิวกันก่อนเลยครับ skill Q แบบเป็นการป้องกันแต่ว่าศัตรูจะไม่สามารถ ต่อยเราได้นะครับนี่ อันนี้เลย ถ้าอย่างเท่นะครับแล้วก็ผมเคยลองไปอยู่กับดีโอนะครับดีโอต่อยไม่เข้านะครับเปล่านะครับ skill X ก็เป็นการป้องกันนี่ครับเดินได้นะเท่มากครับ อันนี้เท่กว่าอีกนะครับก็ ต่อไปก็ skill E นะครับ เป็นการหมุน ตีเป็นการหมุนฟัน3 ครั้งนะครับ ก็โดน damage ที่หลังนะครับ ผมจะให้ใหม่นะครับ ครับ ก็จะโดนแบบนี้เลยนะครับ โดนไปเรื่อยๆก็หยุดมันแรงนะครับ ต่อไปก็เป็นลืมไปว่าคลิกธรรมดานะครับ25นี่50 2 ครั้ง3 ครั้งมั่งนะครับ ต่อไป skill T นะครับ เป็นการปาเคียวนะครับ หมุนนะครับเดี๋ยวผมจะใหม่นะครับ cooldown เร็วมากครับ ก็สามารถไป PVP ได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็น skill R นะครับ เป็นการต่อยหมัดเดียวแต่ว่าจะขึ้น damage แรงนะครับแรงแบบรัวๆเลยนะครับ ต่อไปก็ skill Y นะครับ ไม่มี skill F นะครับ skill F เป็น ulti หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับskill F นะครับไปหนึ่งผมขอเล็งดีๆก่อนนะครับ เนี่ย การแบบปล่อยแบบรัวๆเลยนะ แรงมากนะครับ เท่ด้วยนะ ต่อไปก็ skill ข้างบนนะครับ ไม่เรา N ไม่มี P ไม่มี มีแต่ G นะครับ เพลงอย่างมันเลยนะครับ เพลงโคตรมันนะครับ ก็ ผมจะลอง ผมยังไม่ได้หัวใจสุดท้ายเลยนะครับ มันหายากนะครับ คาร่านะครับ ก็ ถ้าผมหามาได้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวแกตเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหาไม่ได้ผมจะเอาเคียวไปทับกับไป test ไอ้หอ ไป test กับ อื่นๆเอาที่ใช้แกตเตอร์จะได้หรือเปล่าครับ แต่มันบอกว่าอัน แกตเตอร์ทับไม่ไอแกตเตอร์ test ไม่ได้มีแต่แซนได้ไหมเนี่ย อันนี้ขี้โกงนะครับ อย่าเอาเลยนะครับแซนไม่โหดแล้วนะครับ ปัจจุบันไม่โหดแล้วนะครับมีแต่ stat อื่นๆโหดนะครับ อ๋อฮะ skill G เป็นการ เพลงอย่างมันก็จะ มีเสียงด้วยนะร้องมานะครับต่อไปก็ skill B C เป็นการ <coughs> แดบ <coughs> เปล่า skill V นะครับ เป็นไม่มีนะ V ไม่มี J U B ไม่มีแต่เป็น skill Z นะเป็นการพุ่งไปนะครับไม่นานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ skill H นะครับเป็นการ อะไรนะเป็นการ ทำให้ศัตรูตายนิดเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตายหมดนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าพี่ครับพี่ครับทำยังไงให้มันวิ่งเร็วก็ให้คนฆ่านะครับเห็นเลือดไหมครับ666นะครับ ใช่เลยนะครับ
Don't stop, don't stop, we're in luck now. Don't stop, there's so much to be found. We can find paradise.
ทุกคนผมเจอ dragon ball dragon ball ทุกคน เฮ้ย ไม่กี่นาทีผมก็เจอเลยเหรอ สุดยอด
Free. I'll give you strength. You give me love, that's how we live. My courage won't fade. If you're with me, my enemies will never win. We will
ทุกคนผมเจอ dragon ball ครับ โอ้โห เราไม่กี่นาทีผมก็เจอเลยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ ผมไม่สามารถเก็บได้แล้วนะ เพราะว่าผมเก็บมันนั้นไปเต็มแล้วครับ สุดยอดเลยนะครับ อยู่ดีๆผมก็เจอ dragon ball นะครับ สุดยอดเลยนะครับ dragon ball นะครับ เจอเกิดตรงนี้เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ dragon ball นะครับ นี่ไง เจอ dragon ball เฉยนะครับ ผมอัดคลิปอยู่ดีๆไม่กี่นาทีไม่กี่วินาทีอะไรก็เกิดแล้วนะครับปกติมันต้องเกิดนานแต่อันนี้เกิดเร็วนะครับ กว่าจะเกิดได้ผมตัวสั่นดีใจนะครับผมเนี่ยโอ้โหไม่เคยได้ dragon ball มาก่อนเลย แล้วก็ต้องฆ่าไปเรื่อยๆจนกว่าเวลเราจะตันนะครับไม่ใช่จนกว่าเลือดจะเยอะนะครับพอเลือดเยอะเสร็จมันก็จะวิ่งเร็วนะครับแต่ว่าผมฟาร์มไม่ถึงหรอกครับเพราะว่ามันนานนะครับ นี่ผมตื่นแต่เช้ามาเลย ฟาร์มไม่ได้นานเท่าไหร่หรอก อยู่ดีๆ dragon ball เกิดนะครับ สุดยอดมาก สุดยอด สุดยอดจัดๆเลยนะครับ ถ้ามันเป็นอะไรนะเจ้าอะไรนะ เจ้าดีโอล่างอะไรเนี่ยไม่รู้นะครับ เจอเสยเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะขอไป จะขอไปทำ dragon ball ก่อนนะครับ dragon ball นะครับต้องไปนึงผม ขอเก็บก่อนนะครับ เจ้าอะไรนะเจ้าอะไรนะโกคู Stand Stand ผมนะมันหายนะครับทำไมรู้ไหมผมไปเทสกับไอ้เจ้าอะไรนะเนี่ยไอ้เจ้า อะไรแบบ The World The World ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะดีนะครับผมจะ ลาตัวนี้ไปนะครับนี่ ผมจะรีมันเลยนะผมควรจะบอกว่าผมไม่กล้าแต่ผมกล้า 70ผมก็ไม่สนเนาะนี่ไงหนึ่งทีแล้วครับ ขอสู่ปลายทางก่อนนะครับ เคซี่เดมอนช่วงนี้ออกมาบ่อยนะครับ <coughs> ผมเจอเจ้าอะไรนะเจ้าเหมือนโออุ๊บแต่ว่าสามารถอัปเกรด Shadow กลายเป็น Shadow Requiem ได้นี่ผมตกใจเลยนะ ผมก็ไปแลกแบบนั้นแหละครับแลกตลอดนั่นแหละ ขึ้นยังไงเนี่ย อ่ะผมมาถึงเรียบร้อยนะครับ จะไม่มอเราจะไม่รอช้านะครับขอบ นี่สิ ใช้ skill ไม่ได้ ฮะ เรียบร้อย อัปเกรดเรียบร้อย จบ อยู่ดีๆเจอนี่เฉยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อยู่ดีๆเจอdragon ball เกิดเฉย แต่ผมไม่ได้ไปแจกหรอกครับ ไม่ได้ไปแจกหรอก
Everybody fucking jump!